ใครที่กำลังใช้ Mitsubishi Xpander อยู่นะครับ อยากให้รถขับสนุกมากขึ้นนะครับ ที่ใช้อยู่อาจจะรู้สึกว่าเวลาออกตัวอาจจะอืดไปนิดนึง หรือว่าเวลาเร่งแซงอาจจะรู้สึกไม่ทันใจนะครับ วันนี้ผมพามาดูการทำ Hp-4 นะครับ Hp-4 คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมให้พี่เอสนะครับผู้บริหารของหงษ์ทองออโต้แก๊สนะครับช่วยให้ข้อมูลหน่อย
ครับ สวัสดีครับ
พี่เอสสวัสดีครับ
ตัว Hp-4 เนี่ยมันก็เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาไว้นะครับ มันเป็นการทำกลยุทธ์ 4 อย่าง 4 แบบ เป็นโปรเจกต์ที่หงทองเริ่มตั้งแต่เรามี dyno test เราเป็นเจ้าของแบรนด์กล่องจูนบอสเป็น standalone ECU มอเตอร์ไซค์
ครับ
เราสั่ง dyno ตัวที่ค่อนข้าง top เพื่อจะดูค่าทุกอย่างออกมาได้นะครับ เราเป็นการรวมเทคโนโลยีที่เราไปทำกล่ององศาไฟจุดระเบิด ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งมวลนะครับ การที่เราจูนแก๊ส การที่อากาศเข้ามาสัมพันธ์ มันทำให้เราตกผลึกออกมาเป็นสิ่งนี้นะครับ คือหงทองโปรเจกต์ส่วน 4 คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ 4 อย่าง
ครับ
นะครับ ข้อที่ 1 เราจะไปทำให้การขี่
ครับ
smooth ขึ้นนะครับ ข้อที่ 1 เหยียบคันเร่งนะครับรถพุ่งเดินหน้าดีนะครับ
ครับ
แล้วก็กด kick down รถลอยต่อเกียร์วิ่งดีขึ้นนะครับ นี่คือข้อที่1นะครับที่คุณจะได้นะครับ ข้อที่ 2 สิ่งที่คุณจะได้ก็คือในตัว Xpander เนี่ยรอบเดินเบาเนี่ยเวลาคอมแอร์มันตัดรอบมันจะต่ำนะครับแล้วก็ถ้าบวกกับเข้าเกียร์ด้วยในตอนที่มันมี load เนี่ยนะครับรอบมันจะตกลงมาถึง 600 รอบนะครับ มันก็เลยจะทำให้เครื่องมันเกิดการสั่นนิดๆ หลายๆ คนที่ขี่ในเมืองบ่อยๆ จะเจออาการนี้
ครับ
มันเป็นกลยุทธ์ของเขาที่เขาทำออกแบบมาที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าเราเห็นว่าตรงนี้เราสามารถใช้สิ่งที่เรารู้เข้าไปช่วยแก้ได้
ครับ
นี่คือข้อที่ 2 รอบเดินเบาทั้งเข้าเกียร์ทั้งเปิดแอร์ปิดแอร์รอบจะนิ่งเท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนที่เราเข้าเกียร์ P อยู่แล้วเราเปิดแอร์รอบจะอยู่ที่ประมาณ 850 รอบ
ครับ
พอเราเข้าเกียร์มันจะเหลือ 750 นะครับ
ครับ
ถ้าเราปิดแอร์ตอนเข้าเกียร์มันจะต่ำลงมาถึง 600 เลย ถ้าเราเปิดแอร์มันจะไปอยู่ที่ 700 แต่หลังทำเนี่ยเราจะทำให้มันอยู่ที่ 850 เข้าเกียร์อยู่ 750 แล้วก็เปิดแอร์อยู่ 750 ปิดแอร์เข้าเกียร์อยู่ที่ 750 เท่ากัน มันจะทำให้รอบมันนิ่งขึ้น
ครับ
นะครับเราใช้กลยุทธ์ไปการในเพิ่มอากาศ แล้วก็การแก้อะไรบางอย่างนิดหน่อย
ครับ
นะครับเพื่อให้รอบตรงนี้มันโช้คสูงขึ้น
ครับ
นะครับส่วนตัวที่ 3 ที่เราจะได้ก็คือว่า ไอตัวความประหยัด นะครับ อันนี้มันเกิดจากการที่เราทำเรื่องแก๊สมาก่อน แล้วก็ออกเทนแก๊สมันต่างกัน มันเลยต้องใช้กลยุทธ์ของ Timing Advanced Processor คือการปรับองศาไฟจุดระเบิดเข้าไปนะครับเพื่อให้มันเผาแก๊สหมดนะครับ
ครับ
แต่ด้วยของ Xpander ที่เป็นรถนำเข้าจากอินโดเนี่ยออกเทนจะอยู่ที่ประมาณ 97 น้ำมันที่อินโดนะครับ แล้วก็มีออกเทนที่ต่ำกว่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นตั้งแต่วันแรกแล้วว่าช่องว่างตรงนี้มันจะมีอยู่นะครับ เราก็เลยเอาใช้กลยุทธ์ของ TAP ปรับองศาไฟจุดระเบิดเนี่ยเข้ามาผสมให้มันสามารถใช้ได้กับน้ำมันเบนซินได้ด้วย
อืม
นะครับ ก็จะทำให้อัตราเร่งตรงเนี้ยดีขึ้นด้วย มันก็ไปส่งเสริมกัน
ครับ
เราก็จะไปปรับองศาไฟจุดระเบิดให้รอบมันนิ่งขึ้นด้วย มันจะเกิดการประหยัดเชื้อเพลิงขึ้น
อืม
นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายอะไรนะครับ เราไปทำให้มันอากาศเข้าเครื่องยนต์ได้เพิ่มขึ้นณจุดเดิม ยกตัวอย่างเช่น คุณขับอยู่รอบ 2,000 รอบ อากาศเข้าอยู่เท่านี้ เราไปเพิ่มให้อากาศเข้าเพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็จะเป็นจุดกำเนิดของออกซิเจนที่เข้าเครื่องยนต์
อืมครับ
ส่วน 4 ตัวนี้เราก็จะมาใช้กลยุทธ์ประมาณ 3-4 อย่างครับคุณไก่
ครับ
นะครับ ก็คือการปรับน้ำมัน การปรับองศาไฟจุดระเบิด การเพิ่มอากาศนะครับ แล้วก็การเพิ่มรอบในรอบเดินเบาหน่อยหนึ่ง
ครับ
เลยออกมาเป็น Hp-4
อืมครับ
ซึ่งจะใช้ได้ในรถที่เป็นเบนซินทั้งหมด
ครับครับ
นะครับ แล้วก็รถดีเซลด้วย แต่กลยุทธ์จะต่างกัน
ครับ
แต่ใน Xpander ก็ เรามีประสบการณ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ แต่ไม่ใช่เฉพาะรถที่ติดแก๊สใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ อันเนี้ย
เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดว่ามาที่หงทองคือเป็นรถที่ติดแก๊สแล้วอยากแรงขึ้นอยากขับอัตราเร่งดีขึ้นไม่ใช่
ครับ ตอนนั้นเราทำที่แก๊ส เราใส่ตัว Timing Advance เข้าไป
ครับ
มันทำให้รถแก๊สแรงตอนที่ใช้แก๊สแรงกว่าน้ำมัน
ครับ
แต่ตอนนี้เรามาทำให้ทั้งน้ำมันด้วยและแก๊สด้วย นั่นหมายความว่ารถที่ไม่ได้ติดตั้งแก๊สใน Xpander ทุกคันสามารถทำได้ครับ
ครับครับอันนี้แยกกันนะฮะคนละส่วนกันติดแก๊สก็คือติดแก๊สก็อีกส่วนหนึ่ง
แยกกันครับ ติดแก๊สก็จะใช้กลยุทธ์นี้เข้าไปด้วยแต่ก็จะดีกว่าตอนก่อน
ครับ
เพราะน้ำมันมันจะวิ่งดีขึ้นด้วย
ครับ ครับครับเมื่อกี้บอกถึงสิ่งที่จะได้รับไปแล้วนะครับทีนี้บอกถึงสิ่งที่ทางหงทองออโต้แก๊สเนี่ยทำกับรถนะทำอะไรไปบ้างเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมสรุปอีกทีนึงนะครับเผื่อใครอาจจะฟังไม่ทันหรือว่า
ใช่ครับ ครับ
ก็คือมีการปรับรอบเดินเบานะครับ
ใช่ครับ
ปรับองศาไฟเพิ่มอากาศนะครับปรับน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอากาศกับน้ำมันนี่ก็ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นพื้นฐานที่รถที่จะเพิ่มกำลังงานมันนี่ก็จะต้องเพิ่มน้ำมันกับอากาศ
แต่ บางจังหวะต้องลด
ครับ
คือมัน แน่นอนละ มันปรับใช้ไม่ใช่เพิ่มอย่างเดียวบางทีบางจุดต้องลด
ครับ
บางจุดต้องเพิ่ม
ครับครับ
นะครับเอาเป็นว่าก็คือ เราทำจากสิ่งที่มีตรวจวัดได้เป็น Dyno Test ของ
ครับ
Dyno Dynamic top สุดๆอ่านค่า
ครับ ครับ
OBD ได้หมด
ครับ
นะครับ สิ่งที่เห็นได้เลยตอนนี้ชัดๆเลยบนกราฟก็จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือเรื่องของเส้นของแรงม้ากับแรง torque ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ นั่นคือ choice ที่1นะครับ
ครับ
ส่วนอันที่ 2 ก็คือเรื่องรอบเดินเบาเราก็สั่งให้ในโปรแกรมพยายามทำค่าออกมาเป็นกราฟให้ลูกค้าเห็นง่ายๆก็อันนี้ก็จะเห็นได้ชัด
ครับ ครับ
เราเริ่มจากอะไรดีก่อนดี เอา
เดี๋ยวขึ้นกราฟให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นกราฟให้ดูเลยเอาจากเรื่องของรอบเดินเบาก่อนนะครับ
ได้ครับ เดินเบาครับ ก็รอบเดินเบานี่ครับจะ ดูเนี่ยเราทำกราฟไว้ให้เป็น2อัน อันบนกับอันล่างนะครับ
ครับ
อันบนก็จะเป็นตัวที่ยังไม่ได้ทำอันล่างก็จะเป็นตัวที่ทำแล้ว
ครับ
นะครับเราพยายามวางไทม์ไลน์ให้เท่ากัน ดูที่ช่องที่1นะครับ ช่องที่1รอบที่มันวิ่งไปเนี่ยปื๊ด ช่องบล็อกแรกเนี่ยรอบจะอยู่ที่ประมาณ850เพราะว่ามันเป็นการเปิดแอร์
ครับ
นะครับก็ทั้งก่อนทำ และหลังทำก็จะอยู่850เท่ากัน พออันที่2ก็คือเป็นการเข้าเกียร์นะครับพอเข้าเกียร์ยังเปิดแอร์อยู่นะครับ อันบนจะอยู่ที่700อันล่างจะอยู่ที่750นะครับหลังจากเราทำแล้วเรากำลังเพิ่มรอบตรงนี้เข้าไปอีก50รอบนะครับอันที่3เนี่ยที่จะเจอปัญหาเยอะเลยนะครับก็คือการเข้าเกียร์แล้วก็ปิดแอร์
ครับ
นะครับตอนเนี้ยถ้าตอนยังไม่ได้ทำรอบจะตกลงมาระดับ620แล้วก็ค่อยดีดขึ้นไปเป็น650 แต่หลังจากทำแล้วนะครับตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เห็นชัดๆเลยก็คือเข้าเกียร์แล้วปิดแอร์หลังทำแล้วรอบมันก็จะอยู่แถวๆประมาณ720ถึง750นะครับก็คือจะสูงขึ้นอีกประมาณ100รอบจะแก้ปัญหาไม่ให้มันเกิดการสั่น
ครับ ครับ อืมครับ
ไอตัวตารางที่สุดท้ายก็คือ เป็นการเข้าเกียร์แล้วเปิดแอร์ปกติมันจะอยู่ที่700รอบก่อนทำหลังทำมันก็จะอยู่ที่750
ครับอันนี้คือ เรียกว่าอะไรอ่ะตั้งค่าสภาวะของรอบเดินเบาทั้งในจังหวะเปลี่ยนเกียร์นะครับในจังหวะเปิดปิดแอร์เรียกว่า
เรื่องเดินเบามีความสุขขึ้นเลย ใช่ครับ
ทุกสภาวะนี่คงที่เลย
ทุกสภาวะที่มีโหลด
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆพอฟังนี้หลายคนบอกก็ธรรมดานี่เรื่องของการเพิ่มกำลังงานเครื่องยนต์ทั่วไปหลักการแต่จริงๆก็คือก็จะได้ในเรื่องของ
วิธีการ
การขับที่สนุกขึ้นนะครับอัตราเร่งที่ดีในทุกย่าน
ครับ ครับ
นะฮะ
ไม่ใช่ตะบี้ตะบันแรงนะครับ
ครับ
ไม่ขี่ในเมืองเหยียบนิดนึงแล้วรถพุ่งไปข้างหน้ากระโดดกระเด้าสิ่ง ที่ยากคือทำยังไงให้คงความ smooth
ครับ
เพราะเป้าหมายคือ การมีความสุขในการขี่ Xpander
ครับครับ
นะครับส่วนอื่นก็คือจะเป็นผล4-5อย่างอย่าไปผสมกันให้มันเกิดคำนี้ครับให้เป้าหมายคือให้มันมีความสุขเพิ่มขึ้น
อืม
ในการขับขี่
เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงกราฟของไอ้ตัวแรงม้ากับแรงบิดใช่ฮะ
แรงม้ากับแรงบิดใช่ครับ ในตัวที่ทำเนี่ยแรงม้าที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นประมาณสักรถเดิมที่เป็นน้ำมันนะครับน่าจะอยู่ที่ 81.4.5 นะครับหลังจากทำเสร็จก็ขึ้นมาเป็น84กว่าขึ้นมาประมาณ3ม้ากว่าถ้าเทียบดูแล้วก็ประมาณสัก
ครับ ครับ
6% กว่านะครับ
อืม
เราทำให้มันเพิ่มเยอะกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันจะต้องจ่ายน้ำมันเพิ่มขึ้นมันจะทำให้มันกินน้ำมันเพิ่มขึ้นในช่วงแต่รอบปลายเนี่ยที่เราเหยียบคันเร่งสุดบนไดโน่เนี่ยมันวัดจากปัจจัยเดียวคือ 100% นะครับคันเร่ง 100% มันก็จะขึ้นกราฟมาแรงขึ้นกว่ากันประมาณ
ครับ
3-4 แรงม้า 5-6% แต่ช่วงกลางๆที่แตะคันเร่งแล้วออกจะรู้สึกมากกว่านั้นถ้าวัดตรงนั้นได้มันน่าจะดีขึ้น
ครับ
feeling น่าจะดีขึ้นถึง 15% เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ไปดูถึงตัวเลขของแรงม้ามากนัก
ครับครับ
นะครับแต่ว่าทำยังไงมันเพิ่มแหละ แต่เอาเป็นว่ามันก็ไม่มีใครขี่เหยียบ
ครับ
100% ซะส่วนใหญ่แต่
ครับ
99% มันก็จะอยู่ในช่วงเฉลี่ย ช่วงรอบกลางๆช่วงรอบปลายๆช่วงรอบต้นๆแต่ไม่ได้แบบ kick down หมดนะครับ
ครับ
แต่ช่วงตรงกลางนั้นดีขึ้นกว่าเดิมไม่ต่ำกว่า 15% แน่นอน
อืม
นั้นความรู้สึกที่จะบอกได้คือตรงที่คุณสัมผัส
ครับครับ
ผมถึงบอกมาลองแบบนี้ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
หงทองแก๊สทำติดแก๊สเนี่ยรับประกันความพอใจด้วยซ้ำ3 เดือนใช้ไม่ชอบมาคืนเงิน
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยเราทำตรงนี้เข้าไปให้คือลูกค้ายังไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันคืออะไร นะครับมีทางเดียวพี่เอารถที่พี่ขับอยู่แล้วมาลองสัมผัส แล้วพี่ดูว่าไอ้สิ่งที่ผมทำออกมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันไม่คุ้มไม่ต้องเสียใจเราคืนเงินให้ด้วยเต็มจำนวน
ครับโอ้โห
ครับ
Hp-4 เท่าไหร่ครับ
จริงๆทำอยู่ที่ประมาณ 6,500 นะครับแต่ก็อาจจะเป็นโปรโมชั่นอยู่ที่
ครับ
6,000 แต่ถ้าลูกค้าที่ติดแก๊สกับหงทองที่จะทำแท็บอยู่แล้วก็จะมีแถมตัวนี้เข้าไปให้ด้วย
เรียกว่าการทำให้ Mitsubishi Xpander ขับสนุกขึ้นนะครับด้วยการทำ Hp-4 นะครับ
ใช่ครับ
จากหงษ์ทองออโต้แก๊ส
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอสมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ